เรื่องนี้ดี สรุปข่าวสั้น ห้า นาทีพอ อรุณสวัสดิ์นะครับ กลับมาพบกับ Eazy News Update ในช่วงนี้กันครับ กลับมาอีกครั้งกับผลการจัดอันดับ หนึ่งร้อย ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกหรือ The one hundred Most Beautiful Women in the World สองพันยี่สิบ ของเว็บ บล็อก สตาร์โมมิเตอร์ ดอท คอม นะครับ หลายคนจับตามองแล้วก็ให้ความสนใจในทุกๆปีเลยแหละครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ให้แฟนๆทั่วโลกที่ติดตามบล็อกนี้อยู่กว่า สิบสาม ล้านคน ได้ร่วมเสนอชื่อลงคะแนนโหวตผู้หญิงที่สวยที่สุดของปี สองพันยี่สิบ กันตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ โดยเปิดให้เสนอชื่อหญิงสาวที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบ จนถึง สี่สิบ ปีได้ทุกสัญชาติ ส่วนเกณฑ์การตัดสินนะครับ จะดูที่ความงามบนใบหน้า เสน่ห์ และความนิยมนะครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้รายชื่อหญิงสาวทั้ง หนึ่งร้อย คนที่ทั่วโลกลงความเห็นว่ามีใบหน้าสวยที่สุด หนึ่งร้อย อันดับเรียบร้อยแล้วละครับ และผู้ที่มีคะแนนนำเป็นอันดับหนึ่งก็คือซนเยจิน นางเอกสุดฮอตนะครับ ตลอดกาลจากเกาหลีใต้ที่เล่นเรื่องไหนก็ปังโดยเฉพาะกับเรื่องล่าสุด Crash Landing on You นะครับ ส่วนสาวไทยของเราก็ไม่น้อยหน้ากันครับ เพราะว่าติดอันดับถึง หก คนด้วยกันก็คือลลิสามโนบาลหรือลิซ่า แบล็คพิงค์ติดอันดับที่สองนะครับ ยาย่าอุรัสยาติดอันดับที่สี่ คิมเบอรี่แอนเทียมสิริติดอันดับที่สามสิบแปด ใหม่ดาวิกาโฮเน่ติดอันดับสี่สิบห้า ใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ติดอันดับห้าสิบหกและแอนโทเนียโพซิล มิสซูปราเนชั่นแนล คนแรกจากประเทศไทย ติดอันดับที่ เก้าสิบเอ็ด ซึ่งผลอันดับสุดท้ายหลังจากการปิดโหวตนั้น เราคงจะต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าอันดับจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือขยับอย่างไรได้อีกบ้างนะครับ โดยเฉพาะอันดับของสาวไทยนะครับ เป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับนักอ่านนะครับ เมื่อ J K. Rowling นักเขียนชื่อดังเจ้าของจักรวาลแฮร์รี่พอตเตอร์กำลังจะออกหนังสือสำหรับเด็กเล่มใหม่ที่ชื่อว่า The Ickabog นะครับ โดยจะเผยแพร่ให้อ่านกันแบบฟรีๆ ผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อให้เด็กๆและแฟนหนังสือของเธอทั่วโลกได้มีสื่อบันเทิงช่วยเยียวยาจิตใจในช่วงของโควิด สิบเก้า นี้นะครับ ซึ่งเธอหวังว่าหนังสือเรื่องนี้จะช่วยสร้างความสุขได้ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกคนในครอบครัว The Ickabog นะครับจะเป็น political fairy tale ซึ่ง J K. Rowling ได้เขียนเอาไว้หลายปีแล้วครับ และมีเพียงลูกๆของเธอเท่านั้นที่ได้อ่าน ซึ่งเดิมทีเธอตั้งใจจะจัดพิมพ์ต่อจาก Harry Potter เมื่อหลายปีก่อนนะครับ แต่ว่าก็ต้องเลื่อนออกไปเพราะว่าหลังจาก Harry Potter ประสบความสำเร็จสูงสุด เธอต้องอุทิศเวลาเพื่อเขียน Harry Potter ในภาคต่อๆมา จนกระทั่งเมื่อเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปีนี้ เธอจึงอยากจะตัดสินใจแบ่งปันวรรณกรรมเยาวชนเรื่องใหม่ให้กับทุกคนโดยเฉพาะกับเด็กๆนะครับ The Ickabog จะถูกเผยแพร่สัปดาห์ละ สองถึงสาม บท และจะจบประมาณวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะครับ นอกจากนี้ J K. Rowling ยังได้จัดประกวดการวาดภาพประกอบให้กับเด็กๆ ได้ส่งผลงานเข้าประกวดอีกด้วยล่ะครับ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปอ่าน The Ickabog ได้กันได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อิคาบอก ดอท คอม นะครับ คอบอลอังกฤษเตรียมเฮกันได้แล้วนะครับ เมื่อฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยืนยันกำหนดเวลาชัดเจนแล้วที่จะกลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้งในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ หลังจากที่ต้องหยุดพักไปตั้งแต่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาจากปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และจะทำการแข่งขันในระบบปิดต่อเนื่องไปจนจบฤดูกาลในช่วงเวลาประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ โดยโปรแกรมนัดรีสตาร์ทจะเป็นเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับอาร์เซนอลและแอสตันวิลล่าพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและทีมอื่นที่เหลือจะจัดการแข่งขันในช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ครับ ส่วนสถานการณ์ของลีกอื่นๆในยุโรปที่มีกำหนดจะกลับมาแข่งที่อิตาลีนั้น นายวินเซนโซ สปาดาโฟรา รัฐมนตรีกีฬาก็เพิ่งประกาศยืนยันอนุญาตให้ฟุตบอลกันโชซีเรียอา กลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ขณะที่เกมลาลิก้าของสเปนก็ได้กลับมาทำการแข่งขันกันแล้วตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมาครับ และนี่คือ Eazy News Update ในช่วงนี้ กฤษพงศ์สุธาสินพรหมแพรรายงาน